มีข่าวใหญ่ๆเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี้หลายเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องการชุมนุมทางการเมือง7
ครับ
สิงหา แล้วก็ยังมีเรื่องคดี ของคุณทอยทอยเนี่ยไม่ได้ประกันตัว
ค่ะ
ตำรวจก็คัดค้านประกันตัวศาลยกคำร้องการประกันตัว มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเมื่อวานตัวเลขก็ยังทุบสถิติ ผู้เสียชีวิตนี่กลายเป็นว่า200ขึ้นแล้วนะฮะตัวเลขขึ้นมา200กว่าแล้ว
ครับ
ค่ะ
212คนเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับวันนี้ไม่รู้เท่าไหร่
อืม
อืม
ก็อยากจะให้ตัวเลขมันลดลงนะ
เดี๋ยวรอสายๆนะฮะ ครับ
แล้วก็ยังมีคดีใหญ่อีกคดีหนึ่งนะครับที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเรื่องการท่องเที่ยวแหมเพิ่งจะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ไม่นาน ก็คือกรณีของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวตามโครงการถูกฆาตกรรมเสียชีวิตเนี่ยนะ ล่าสุดความคืบหน้าก็คือตำรวจเนี่ยมีการจับกุมผู้ก่อเหตุได้นะครับ เป็นคนไทยครับคุณผู้ชมฮะ ทีแรกข่าวออกไปบอกว่าเป็นแรงงานเมียนมาหรือไม่ล่าสุดเขายืนยันบอกเป็นคนไทยนะครับจากกรณีที่ ผู้เสียชีวิตนะครับคุณนิโคอายุ57ปีเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพิธีการทูตของ เยอรมนีนะครับรวมทั้งเป็นอดีต สมาชิกวุฒิสภาสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับเป็นเลขาธิการสมาคมอดีตสมาชิกวุฒิสภาสวิตเซอร์แลนด์เดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ตตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่อมาถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ลักษณะก็คือมีการถูกคนร้ายเนี่ยฆ่าเปลือยห่อศพลากไปทิ้งน้ำอยู่ที่ลำธารน้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มีชาวบ้านไปพบศพเมื่อวันที่5 สิงหาคมที่ผ่านมา ทีนี้ล่าสุดเนี่ย ทางตำรวจเนี่ยนะครับก็โดยผบ.ตร.เนี่ยลงพื้นที่ไปสั่งการคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะฮะเห็นบอกว่ามีการระดมนักสืบมือดี จากส่วนกลางเนี่ยลงพื้นที่เพื่อไปคลี่คลายคดีนี้นะครับ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือมีข่าวดีสามารถที่จะตามจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับนี่นะฮะ ทางตำรวจบอกว่าเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงแล้วก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจสอบบริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างที่อยู่ใกล้กับน้ำตก โตนอ่าวยนอย่างละเอียดนะครับจนกระทั่งชุดสืบสวนได้พบเบาะแสสำคัญเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ก่อเหตุ และได้มีการควบคุมตัวชายคนนี้เขาเป็นบุคคลผู้ต้องสงสัยนะครับเป็นชายไทยอายุ 27 ปีเป็นชาวจังหวัดภูเก็ต ก็เอาตัวไปสอบปากคำเพราะมีท่าทีพิรุธจากการตรวจสอบตามร่างกายพบรอยขีดข่วนทราบชื่อต่อมาคือนายธีรวัฒน์ท่อทิพย์ เป็นคนอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก นี่นะฮะ เขาบอกว่าเป็นคนพื้นเพเลยนะก็คือเป็นคนภูเก็ตไม่ใช่เป็นแรงงานข้ามชาติแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานแต่อย่างใดตอนแรกมีข่าวบอกว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมาไม่ใช่นะครับ ทางตำรวจได้มีการเค้นสอบผู้ต้องสงสัย ก็ให้การรับสารภาพบอกว่าขณะขึ้นไปหาของป่าก็คือเป็นกล้วยด่างไปเจอกับผู้เสียชีวิตจึงเกิดอารมณ์ทางเพศและต้องการชิงทรัพย์ด้วยก่อนพยายามที่จะเข้าไปลงมือทำร้ายแล้วก็มีการต่อสู้ขัดขืนกันนะครับจึงได้มีการบีบคอและจับกดน้ำจนกระทั่งเสียชีวิตจากนั้นทิ้งศพเอาไว้ที่เกิดเหตุ นี่นะ ขณะที่รายละเอียดอย่างชัดเจนก็เดี๋ยวให้ทางผบ.ตร.จะมีการแถลงความคืบหน้ากันต่อไปนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
เห็นบอกว่าโอ้โหนี่ไปกันแบบ มีทั้งตำรวจสอบสวนกลางนะครับชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 7 ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 ชุดสืบจังหวัดภูเก็ตนะครับคือระดมทีมนักสืบอะ
อืม
ไปกันเยอะเลยนะครับเพื่อที่จะตามจับคนร้ายให้ได้
ครับ
ใช้เวลา 2 วันเนี่ยจับได้แล้วนะฮะ
ครับซึ่งข้อมูลที่บอกว่าคนร้ายให้การสารภาพเนี่ย
ครับ
ข้อมูลที่รายงานแต่ละสื่อยังไม่ตรงกันนะฮะวันนี้จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งคือบางสื่อรายงานว่าผู้ที่ก่อเหตุคือนายธีรวัฒน์เนี่ยขึ้นไปหาของป่า แล้วก็เจอผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ลำพังผู้เสียชีวิตกำลังจะถอดกางเกงลงเล่นน้ำ
ครับ
นายธีรวัฒน์ไปเจอก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศพยายามต่อสู้กันแล้วก็บีบคอจับกดน้ำจนกระทั่งเสียชีวิต
ครับ
แต่บางกรณีบอกว่าได้บีบคอจับกดน้ำเสียชีวิตแล้วจึงถอดกางเกงออกเพื่อจะข่มขืนแต่เปลี่ยนใจในภายหลัง
อืม อ่า
มันจะมีข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันสักทีเดียว
ครับ
นี่ฮะแต่ว่า นายธีรวัฒน์ก็อ้างว่ายังไม่ทันได้ข่มขืนแต่เกิดการเปลี่ยนใจก่อนอย่างไรก็ตามวันนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการลงรายละเอียดชัดๆกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
ค่ะ
ว่าตกลงยังไงกันแน่นะครับ
ส่วนเรื่องของการจับกุมตัวได้นะคะนี่ต้องเรียกว่าย่ามใจมากนะก่อเหตุเสร็จไม่ได้ไปหลบไปซ่อนตัวที่ไหนนะคะ
ครับ
ยังขี่จักรยานยนต์เนี่ยไปทั่วๆบริเวณคือพอหลังจากเป็นข่าวปุ๊บทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบเขาก็บอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่มีกล้อง CCTV หรือว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยติดอยู่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรงจุดนั้นเพื่อที่จะหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ช่วงพักเนี่ยก็ไปนั่งจิบกาแฟอยู่ปรากฏเห็นมอเตอร์ไซค์เฮ้ยทะเบียนเหมือนของผู้ต้องสงสัยที่เคยได้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้ในขณะที่ชุดสืบกำลังกินกาแฟอยู่เนี่ยนะคะมอเตอร์ไซค์ขับผ่านฟิวไปเลย ทางชุดสืบก็เลยตามมอเตอร์ไซค์ไปค่ะยังไม่รู้เลยว่าแต่คนนั้นเป็นคนร้ายนะคะแต่ตามมอเตอร์ไซค์ไปเพื่อจะไปดูว่าใช่รถคันที่เป็นรถต้องสงสัยหรือไม่ ขับตามไปจนถึงบ้านเลยนะคะบ้านของคนร้าย ความตั้งใจแรกของเจ้าหน้าที่เนี่ยแค่จะไปเอารถมาสอบสวนแต่สุดท้ายคนขี่รถก็คือคนก่อเหตุเองด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่ได้ทั้ง มอเตอร์ไซค์คันที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดตามข้อมูลแล้วก็ได้ตัวคนร้ายด้วยเลยนะคะ
ครับ
คือหลังจากก่อเหตุอย่างที่บอกใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยขี่ไปไหนมาไหนไม่เปลี่ยนป้ายทะเบียนรถด้วยนะไม่เปลี่ยนรถด้วย ไม่สลดใจกับการกระทำของตัวเองเลยตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วพอสอบประวัติเนี่ยพบว่านายคนนี้เคยถูกดำเนินคดีเมื่อปีที่แล้วในฐานครอบครองยาเสพติดนะคะเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าเป็นลูกชายของอดีตกำนันคนดังสมัยวัยรุ่นเนี่ยเป็นนักมวยเดินสายชกตามเวทีต่างๆแล้วชีวิตก็พลิกผันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดย้ายจากบ้านเกิดในพื้นที่ปากครอกมาใช้ชีวิตอยู่ในอำเภอเมืองแล้วก็ล่าสุดเป็นข่าวเพราะก่อเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ทางผบ.ตร.จะแถลงเองนะประมาณ 10 โมงนะคุณผู้ชมฮะทีนี้เนี่ยก็เขาบอกว่า จากการตรวจสอบ ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นมีร่องรอยถูกทำร้ายบริเวณกล่องเสียงนะครับ ก็สอดคล้องกับที่นายธีรวัฒน์เนี่ยบอกว่าได้มีการบีบคอผู้เสียชีวิตนะฮะ แล้วก็จับกดน้ำใช่ไหมฮะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นได้มีการตั้งข้อหาชิงทรัพย์และทำให้ถึงแก่ความตายส่วนจะมีเรื่องของกระทำชำเราด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยวรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าพ่อของผู้ตายก็เดินทางมาจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อจะนำศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยลูกสาวเนี่ยกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของไอ้จุดที่มันมีปัญหาเนี่ยน้ำตกที่ว่านี้นะคือไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวกันนะ
ครับ
ก็เลยแบบทำให้ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ครับ
เนี่ยฮะน้ำตกโตนอ่าวยน
แต่จริงๆติดป้ายไว้ก็เหมือนกับเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวแหละเพียงแต่ว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้น
แล้ว ครับ ครับ
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเดินหน้าต่อนะฮะหลักๆแล้วก็จะมีการปรับแก้ว่าจุดการท่องเที่ยวบางจุดเขาบอกว่าถ้าไม่เป็นที่นิยมหรือว่าดูแลยาก
ครับ
เป็นจุดอับไม่มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลจะสั่งปิดเป็นการชั่วคราว
อืม
คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเที่ยวไม่ได้ทุกที่แล้วฮะจุดไหน เป็นจุดเสี่ยงจะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวไปแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มของนักท่องเที่ยวผ่านทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขายกตัวอย่างกรณีน้ำตกแห่งนี้แหละฮะที่เกิดเรื่องเนี่ย มีคนมาเที่ยวน้อยมากแล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดเจ้าหน้าที่ถูกระดมไปทำอย่างอื่นด้วย
ครับ
ก็เลยไม่มีคนมาดูแลส่วนนี้ก็ยอมรับว่าอะไรจะต้องปิดจำเป็นจะต้องปิดก็ต้องปิดไปก่อนนะฮะฟังเสียงของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับ
จะมีการสำรวจนะครับมีการสำรวจ ถ้า บางแห่งเนี่ย ไม่เป็นที่นิยมไม่เป็นที่นิยม แล้วก็ ยากต่อการดูแลนะครับยากต่อการดูแล แล้วก็อาจจะเป็นจุดอับ ซึ่งไม่มีกำลังจะไปดูแลพออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะปิด ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็คงมีการสำรวจในวันสองวันเนี่ยแล้วก็สรุปว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีสถานที่ท่องเที่ยวใดบ้างที่ เข้าหลักเกณฑ์ว่า ในขณะนี้ไม่ควรเปิด
<laughs> นี่ฮะคือแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นคนในพื้นที่แต่มันก็จะต่อเนื่องไปถึงเรื่องของการควบคุมการเข้าออกจังหวัดภูเก็ตซึ่งปัจจุบันเขาก็เข้มอยู่แล้วนะฮะแต่หลังจากนี้เขาบอกว่าการเข้าออกโดยเฉพาะทางบกด่านตรวจท่าฉัตรชัยเนี่ยจะเข้มทั้งคนไทยและต่างชาติอาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกอยู่บ้างถูกคนที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์แต่ว่าทางตำรวจยืนยันว่าจำเป็นจะต้องดำเนินการและหลังจากนั้นอาจจะมีการประเมินสถานการณ์ปรับเปลี่ยนรูปแบบกันอีกครั้งหนึ่งทั้งหลายทั้งปวงบอกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับ อ่า ครับ อืม
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยก็ทำจดหมายแสดงความเสียใจไปที่สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
นี่นะครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเราผิดพลาดในฐานะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งเป็นผู้เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาที่ภูเก็ตแล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะรับผิดชอบทั้งหมดนะคะจะเยียวยาด้วยเงินกองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะหลักเกณฑ์สูงสุดเนี่ย1 ล้านบาท พร้อมดูแลเรื่องของการส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศแล้วก็จะดูแลญาติผู้เสียชีวิตที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของการไว้อาลัยกันในส่วนของหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณณรงค์ วุ่นซิ้ว ก็นำส่วนราชการและภาคเอกชนไปแสดงความเสียใจนะคะที่ชายหาดหน้าโรงแรมดุสิตธานีลากูน่าภูเก็ตตำบลเชิงทะเลที่อำเภอถลาง ตอนช่วงเย็น 6:30 นนะคะไปวางช่อดอกไม้สีขาวเป็นการไว้อาลัยแบบนี้ตรงทางขึ้นน้ำตกโตนอ่าวยนจุดที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ครับ ส่วนพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะครับนอกเหนือจากภูเก็ตแล้วเนี่ยนะฮะก็คือที่เกาะสมุยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ่อผุดที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการ ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมา ปล่อยแถวเนี่ยเพื่อที่จะไปตรวจสอบพื้นที่นะต่างๆคือเป็นการป้องกันการเกิดเหตุร้ายนะครับเป็นการตรวจในเชิงรุกปฏิบัติการแบบคูณ2นะฮะ มีมาตรการในการไปดูแลความปลอดภัยเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาที่เกาะสมุยตามโครงการสมุยพลัสโมเดล มีนักท่องเที่ยวจากภูเก็ตที่เขาเดินทางไปต่อที่เกาะสมุยทางตำรวจก็เร่งทำงานคือป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวเกรงจะเกิดเหตุการณ์เหมือนอย่างที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ อืม
คือภูเก็ตนี่เกิดแล้วก็เสียหายเยอะเลยนะ
ครับ
อืม
โอ้โหดูสิฮะคือคนก่อเหตุก็เป็นคนภูเก็ต
ค่ะ
คนพื้นที่นะฮะ
อืม
ทำไมทำลาย ชื่อเสียงของจังหวัดตัวเองขนาดนี้
ค่ะ
อืม คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวซึ่งฉีดวัคซีนแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้อประกันอะไรทุกอย่างคือเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีตังค์นะฮะถ้าพูดภาษาชาวบ้าน
ครับ
เป็นคนที่แบบมีตำแหน่งมีหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นเขามาเขาคาดหวังเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
เรื่องของการมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ซึ่งบ้านเขาไม่มี
อืม
แต่พอมาปุ๊บเนี่ยตั้งใจจะไปสัมผัสธรรมชาติตรงนู้นตรงนี้แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วประกอบกับบ้านเราช่วงนี้โควิด มันก็มีรายงานจำนวนเยอะทุกวัน
ครับ
เขาก็กลัวอยู่แล้วนะฮะคุยกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยบางส่วนเขากลัวโควิดก็ลดลงไปแล้ว
อืม
พอมาเจอแบบนี้ต้องบอกว่าโอ้โหกระทบหนักจริงๆ
โอ้โห
คือเห็นใจคนภูเก็ตฮะเตรียมงานทุกอย่างเป็นอย่างดี
ครับ
ค่ะ
มาพังทลายเพราะคนคนเดียวแบบนี้นะครับ
เออ นายธีรวัฒน์นี่คนภูเก็ตคนพื้นเพเลยนะเหมือน
อืม
ครับ
กับทุบหม้อข้าวตัวเองทิ้งเลยนะ
อืม
นี่นะฮะ
อืมด้วยอารมณ์เปลี่ยว
ก็ต้อง ใช่ ก็ต้องเล่นงานตามกฎหมายให้หนักที่สุดนะฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูใน
ครับ
เฟซบุ๊ก ของสำนักข่าวต่างประเทศนะคะซึ่งก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเข้าไปอ่านข่าวนี้และคอมเมนต์กันนะคะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าในเวลาปกติเนี่ย
ครับ ครับ
การมาเที่ยวประเทศไทยการมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นอยู่แล้วนะคะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำเติมเข้าไปอีกแล้วเขาก็บอกด้วยบอกว่าคือกลายเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์บางคนบอกก็วางแผนจะมาเหมือนกันไม่กล้ามาแล้ว
ครับ อ๋อ
นี่คือชาวต่างชาตินะคะที่เขาไปคอมเมนต์อยู่ใน Facebook ของสำนักข่าวต่างประเทศอะค่ะ
อืม ก็เป็นงานหนักแหละว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องทำงานอย่างหนักแล้วในการที่จะทำให้
อืม
นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เกิดความมั่นใจในการเดินทางกลับมาเที่ยวอีกนี่นะ
ครับ